เนี่ยเบียร์1 โครนเราว่า100 โครนก็หรูแล้ว
โอเค มันดันออกมา
อ้าวไม่ได้ก็บิลก็ออกมา บิลออกมา auto 70 โครน สวัสดีค่ะ ช่อง Sarin Jansson สะใภ้สวีเดนนะคะ โดยนุชแล้วก็ขวัญวันนี้มากับขวัญเอาของเนี่ยมาแลกเป็นเงิน อะไรรู้ไหมคะก็พวกกระป๋องแล้วก็ขวด เวลาเราซื้อพวกเหล้าเอ้ยไม่ใช่เหล้าค่ะเบียร์แล้วก็พลาสติกพวกโค้กอ่ะตอนซื้อเนี่ยสมมุติโค้กขวดละ18 โครนนะ เราก็จะต้องบวกค่าขวดไปอีก2 โครน เพราะว่าพอหลังจากที่เรากินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาขวดเนี่ยมาแลกเป็นเงินได้เห็นไหมคะ2 โครน เราจะต้องบวกเงินเข้าไป 18 บวก 2 ขวดนี้เราต้องจ่าย 20 โครน เพราะฉะนั้นขวดก็มีมูลค่า 2 โครนก็ตกประมาณ 8 บาท 1 โครนก็ตกประมาณ 4 บาท บ้านขวัญนางก็กินเยอะแยะแล้วก็สะสม แล้วเราก็เอามาแลกเปลี่ยนเป็นเงิน เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่าทำยังไง ส่วนใหญ่สถานที่ที่แลกเปลี่ยนกระป๋องเป็นเงินขวดเป็นเงินมันก็จะอยู่ตามห้างใหญ่ๆ ก็คือพวกอย่างเนี้ยแถวแถวบ้านหรือตามซูเปอร์มันจะมีห้องเลยค่ะ นี่เราก็มาจอดแล้วนี่ไงคะ อันนี้ใช่ไหม
ใช่
จะเขียนเลยว่า
เดินไป พันตา
แพนต้าก็คือ
หรือพัน
ใช่ก็คือเป็นที่ที่เราเอามาแลก อ่านว่า กี่โครน
200
อุ้ยพี่เดาว่า100 โครน เป็นห้องแบบนี้ นี่ง่ายๆ แล้วก็เป็นเครื่อง
อ่ะ ไหนพี่นุช test สิ พี่นุชฝั่งนู้น
เราก็เริ่ม
พี่นุชฝั่งนู้นหนูฝั่งนี้
อ่ะ เริ่มเลยนะคะ เริ่มเลย เดี๋ยวจะเริ่มให้ดูก่อน มันก็จะแล้วแต่เห็นไหมคะเนี่ยเบียร์ ก็จะเขียนแพนเหมือนกัน1 โครน
อ่ะ ลอง
เราก็เริ่มเลยนะคะ ยัดมันเข้าไปเลยค่ะ นี่เห็นไหม มันก็จะขึ้น1ให้เห็น
อันไหนยัดอีกอันหนึ่ง
ส่วนอันนี้อะไรอะ Red Bull Red Bull มีหรือเปล่าลองดู อู้ได้แล้ว อันนี้นะคะโคลาเป๊ปซี่ ใส่เข้าไป นี่มันก็จะขึ้นเงินเลย ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูขวัญเขาบอกว่าเขาทายว่า200 โครน แต่ เราว่า100 โครนก็หรูแล้ว
โอเค
มองหาอะไรอะ
แขวนเสื้อ
ฮะ
หาที่แขวนเสื้อ
แขวนเสื้อทำไมเอากลัวเสื้อเลอะเหรอ
อ๋อ
อ๋อ ตัวนี้เ
มัน ทะลุข้างล่างด้วย
สื้อนางสวยค่ะ
ไม่มันทะลุข้างล่างด้วย
มาถือให้ถือให้สกปรกมานี่ถือให้
อืม
บางทีใส่เร็วไปมันก็จะเด้งออกมา
ใช่แต่ว่า มันสแกนไม่ได้อะ
อ๋ออันนี้พอเราหยุดแล้วนะคะเห็นไหมมันก็จะมีเงินออกมีใบเสร็จออกมา แล้วก็บอกให้รู้ว่าเนี่ย5 โครน แล้วใบเสร็จเนี้ยเราไปทำอะไรได้บ้างใบเสร็จแบบนี้
เอาไปแลกเงิน
เอาแล้วเป็นเงินสดได้เลยนะหรือเวลาเอาไปซื้อของอ่ะเราก็ซื้อของในซูเปอร์อ่ะเราก็เอาใบเนี้ยแทนเป็นเงินสดได้เลยใช่ไหม
ใช่
เออ อ่ะอยู่เก็บไว้เมื่อกี้มันเด้งออกมาเดี๋ยวพี่เก็บให้ก่อน เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ แต่ถ้าเราใส่เร็วๆจะเป็นยังไงใช่ไหมเดี๋ยวลองดูซิ โอ้ยใส่เร็วๆกลับไม่เป็นอะไรเว้ยได้เว้ย โอเคหมดถุงนี้แล้วก็70โครนฝั่งนี้70โครนไหนดูซิ ของขวัญเป็นยังไงบ้างอ่ะ
มันบ้า
ใส่เร็วๆแล้วมันก็จะไม่ให้ เดี๋ยวดูค่ะพอหลังจากที่เราใส่ไปสักพักเห็นไหมมันก็จะ นี่มันก็จะ generate ออกมาเขาเรียกอะไรนะมันก็จะมีใบเป็นบิลออกมา auto 70โครน ส่วนคนนี้ ก็ยังสับสนอยู่กับเครื่อง
เครื่องมันชอบแบบ มันดันออกมา
อ้าวไม่ได้ก็จะดันออกมาใส่ไหม
มันได้แต่ว่ามัน
มันใส่เร็วไป เมื่อกี้อะพี่ใส่เร็วมากแล้วมันยังได้เลย
แล้วแต่เครื่องแล้ว
เร็ว เห็นไหมไม่ถึง200อ่ะ
ถ้าทิ้งไปแบบถุง
เฮ้ยเหลืออีกอันนี้ลองอีกทีไหม
ไอ้อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้แล้วจบแล้วนะคะเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ทิ้ง
มาจากบัว
ทุกอย่าง มีเขาก็จะมีเห็นไหมอ่ะอำนวยความสะดวกสบายสุดๆแล้วก็ล้างมือด้วยช่วงนี้โคโรนาระลอก2ก็ต้องล้างมือ
หมด
หมดนะเห็นไหมคะบิลก็ออกมาสรุปวันนี้ ได้เท่าไหร่
ร้อยกว่า
31บวก70บวก70แล้วก็บวกอีก5โครนเมื่อกี้ก็ประมาณ101เห็นไหมขวัญพี่ชนะนะ โอเคเปล่า
เดี๋ยวค่อยมาเอาเงินออกก็ได้
ได้
มันเอาเงินออกที่ไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ก็เดี๋ยวไปเนี่ยแลกเงินสดได้เลย
ไม่เดี๋ยวค่อยไปเอาแลกที่ไหนก็ได้ใช่ไหมหรือว่าต้องแกนบีก็ต้องแกนบีเท่านั้น
เก็บไว้ ใช่ ไม่แน่ใจไปแลกแกนบีเลยไหมแลกเป็นเงินสดเลยอะถือนี่อีก5โครน
แต่ค่อยมาเอาวันหลังนะ
ไม่ได้เดี๋ยวใบมันเลือน เดี๋ยวใบเลือนเสียดายตังค์อ่ะให้เรียบร้อย
เป็นไงคะ
สบู่หมดสบู่หมดใช่ไหม
สบู่หมดค่ะ
เป็นไงคะก็
อ้าว
เรียบร้อยแล้วกับการเอากระป๋องเอาขวดมาแลกเป็นเงินพอเราออกไปปุ๊บมันก็จะมีขอทานเลยนะรอของเงินเราแต่เราก็ไม่ให้โอเคค่ะเดี๋ยวจะเอาของเนี่ยเอาใบเสร็จไปแลกเป็นเงินละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม โอเค
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ เราก็เข้ามอลล์ไปแลกเป็นเงินแลกเลยนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนสับเพร่า ประเดี๋ยวคุณจะทำเงินหายตั้ง100 กว่าโคนนะคะ100 โคนก็มีค่าประมาณเกือบ400 บาทนะคะสรุปก็แลกได้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ซื้อของใช้อันนี้แล้วที่เหลือก็แปลงเป็นเงินได้ปะได้เป็นเงินสด เลิศค่ะ